สดชื่นมากเลยอากาศเช้าๆทุกคนนี่แหละ ทุกครั้งที่มีวันหยุดมิปอก็ จะรีบขับรถจากกรุงเทพกลับมาที่นี่เลยที่บ้านคุณยายเลยค่ะทุกคนเมื่อก่อนข้างหลังไม่น่าอยู่แบบนี้เป็นทุ่งนาค่ะทุกคนแล้วก็ยังไม่มีถนนนะยังไม่มีถนนตัดผ่านค่ะทุกคนแต่ตอนนี้เป็นถนนทางลาดยางอย่างดีเลยค่ะเชื่อมต่อขึ้นไปบนภูเรือค่ะเพราะว่าบ้านของมิปอจะอยู่ข้างล่างเป็นไหล่เขาเยื้องลงมาทาง มาขึ้นกับอำเภอท่าลี่ค่ะทุกคนติดด่านชายแดนที่จะข้ามไปประเทศลาวค่ะข้ามไปเมืองหลวงพระบางค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าสวัสดียามเช้าจากเมืองเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ตอนเช้าอากาศยังเย็นอยู่นะคะเพื่อนๆ17องศาค่ะวันที่11กุมภาพันธ์ อุณหภูมิที่เมืองเลยที่บ้านที่มิปออยู่ยัง17องศานะคะเพื่อนๆวันนี้ตื่นเช้ามากๆเลยทุกคนตื่นมาเก็บกวาดบ้าน อ๋อทุกคนวันนี้ เมื่อวานนี้มิปอรู้มาว่ามีงานเขาเรียกอะไรอ่ะงานทำบุญเก็บกระดูกค่ะทุกคนเขาเรียกว่างานทำบุญหลังจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะเขามีการทำบุญ ถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อเป็นการส่งบุญส่งกุศลไปให้คนที่เสียชีวิตค่ะทุกคน แล้วมิปอก็ไม่ได้รับเชิญหรอกแต่เป็นคนในหมู่บ้านคือหมู่บ้านเราอ่ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆไงทุกคนแค่200หลังคาเรือนเดี๋ยวเราก็ไปดีกว่าทุกคนไปร่วมทำบุญกันด้วยดีกว่าแล้วเดี๋ยวมิปอจะเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะจะลองแอบถ่ายมาฝากเพื่อนๆดูค่ะทุกคนมาจิบกาแฟก่อนไปค่ะ มาทันพอดีทุกคน มาทันพอดีนี่ บรรยากาศงานก็เป็นแบบนี้แหละมาฮ้อนเมื่อแรงมาเนี่ยสวัสดีเนาะสู้ทุกคนเนาะตา ทุกคนนี่เห็นไหมเนี่ยบรรยากาศยังหนาวอยู่เฝ้ากันรอบกองไฟอยู่
Lamunjai.